Playzone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่ายไอเทมโค้ด ไอ ดี เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า หนึ่งแสนคน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Playzone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนะทั้งเกม Garena Free Fire ด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกับผมนะครับกับรายการก็เกมเมอร์ซีนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวผมขอเออเป็นเออตัวละครนี้เป็นตัวละครมูวาร์ปนะครับ อะไรนะบทอะไรนะ อาบีบีบบานะครับก็เป็นตัวประมาณนี้เลยนะครับก็สลับเป็นทางด้านไอตัวนี้ก็คือเป็นประมาณนี้แล้วก็สำหรับนี้ผมก็จะแจกนะครับนะเป็นส่วนทางด้านเพชรนะครับใครที่อยากได้เพชรนะครับไปสุ่มทางด้าน skin ปืนต่างๆมีสกาไททันนะครับนะสกาชมพูต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ท่าทางนะครับเป็นท่าทางอะไรนะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแอร์ดูเวไอชิกาเดกี้ดูเรอาร์เจซีซีนี่เป็นท่าทางประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นท่าทางประมาณนี้เลยนะครับก็คือเปิดขายในร้านค้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเพราะว่าผมก็จัดมาเมื่อเช้านี้นะครับนะก็คือจัดมาสำหรับท่าทางก็กิจกรรมใหม่มีมีมาเยอะมากมายก็ท่าเยอะแยะเลยนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะท่านผู้ชมมีท่าดุกดิกอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นท่ามาใหม่นะท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบท่าอย่างนี้เลยนะครับนะนี่ดูซี่แล้วก็ งาโคตรสุดนะท่านผู้ชมดูซี่แล้วก็มีไอบอลใหม่เป็นไอบอลนี้เลยนะครับก็จะอยู่ในสำหรับกิจกรรมไอกิจกรรมนี้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมก็จะเป็นในกิจกรรมสำหรับเออเหมือนคล้ายๆคาบุกินะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็สกิจกรรมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการสิทธิ์รับต่างๆก็เป็นประมาณนี้ก็ชุดก็คือไม่ค่อยที่เท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือ เออเขาเรียกว่าเออชุดอะเท่นะครับแต่เขาเรียกว่ายังไงอะเขาเรียกว่า ชุดกางเกงเนี่ยคือเท่นะครับแต่หัวคือแบบกับหน้ากากคือมันไม่เฟี้ยวนะครับอะไรประมาณนี้ก็สำหรับใครที่ชอบไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคนะชมก็เดี๋ยวคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมแจกบัตรไกหน้าเด้งให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับบัตรเกน่าเชียวก็สำหรับใครที่ได้ไปก็คอมเมนต์อยู่เออตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะสำหรับคนที่ได้บัตรเกน่าไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบเชลนะผู้ชมก็สำหรับใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ได้หนึ่งคนสำหรับใครที่ดูคลิปจบผมแนะนำให้คนดูเนี่ยดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพราะว่าถ้าเรากอไปมาเนี่ยมันอาจจะใบเกน่าอาจจะหลงเหลือแบบทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังประมาณนี้ก็อาจจะพลาดนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูจนจบก็ได้รับเป็นทางด้านบัตรเกน่าเชียวไปนะผู้ชมแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยว แจกเป็นเพชรนะครับที่ผมบอกไปนะครับจำนวน หนึ่งพัน เพชรนะผู้ชมใครที่อยากได้ฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับกด subscribe สองรอบเฉยนะครับโอเคนะครับกด subscribe เสร็จแล้วก็กดเออเขาเรียกว่ากดกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะเพื่อในการแจ้งเตือนนะครับก็จะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับนะครับเออถ้าผมลงสมมติผมลงคลิปนี้นะครับแล้วคลิปเมื่อวานเนี่ยคือจะไม่มีสิทธิ์ลุ้นรับแล้วเพราะว่าผมจะสุ่มไปแล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีนะแต่ในการสุ่มเนี่ยก็คือต้องกดไลค์นะครับนะกดแชร์กด subscribe นะครับคลิปวันนี้ผมขอหนึ่งร้อยไลค์เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่กดหนึ่งร้อยไลค์แล้วนะครับเดี๋ยวผมเจอกันนะท่านผู้ชมถามว่าทำยังไงให้มันไลค์ไวๆก็คือแชร์หน้า Facebook เดี๋ยวผมไปตรวจสอบเองนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ดูใต้ล่างคลิปนี้ได้ก็จะมีหน้ากติกาต่างๆนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้เล่มโค้ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เป็นแนะนำกิจกรรมกันก่อนละกันนะครับกิจกรรมมีปาร์ตี้นีออนจากกิจกรรมนี้เป็นตอนปริศนาอะไรเนี่ย เออ triangle นะครับนะมีท่าทางแบบเขาเรียกเป็นท่าทางที่ผมบอกนะครับนะแบบสุดเท่นะครับแล้วก็เห็นข้างล่างแล้วก็เป็นอะไรเขาเรียกก็เป็นอะไรเนี่ยกระเป๋าหรืออะไรเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เป็น Diamond Royale นะกิจกรรมนี้ยี่สิบสี่ถึงสามสิบนะครับแล้วก็กิจกรรมเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แล้วชมก็จะเป็นที่ผมบอกไปตะกี้แหละสกิจกรรมนี้นะครับนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเออขอกดไปหนึ่งครั้งละกันนะครับนะก็คือแบบลองไปนะครับอ่าได้ พี เก้าสิบ นะก็เป็นสลับปืนฮิวนะเอามา pre-order นะครับนะเดือนนี้เท่านั้นก็อย่าลืมไปซื้อเพราะว่าเป็นของ rare สำหรับคนที่เป็นสายสะสมนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันเสร็จกันสูงก็ซื้อไม่ทันก็สายสะสมก็สามารถมาซื้อได้สำหรับตรงนี้นั่นปืนฮิวนะครับนะครับในกิจกรรมนี้ก็ไอ เซตอะไรเนี่ยเซตบินปิดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็กิจกรรมนี้ก็คือสุ่มเก้าเพชรสี่เก้าเพชรเก้าเก้าเพชรอะไรประมาณนี้ร้อยสี่เก้าเพชรก็คือผมสุ่มไปแล้วนะครับก็ที่ผมได้ของมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็คือเค็มนะเค็มปิดเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เค็มก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันแล้วแต่ ไอ ดี ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่เค็มก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับโอเคแล้วก็เออกิจกรรมที่ผมบอกเป็นอะไรเนี่ย เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับสำหรับนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็เป็นนี้เลยที่ผมบอกงานเลี้ยงคืนเต็มลำนะครับอีกแปดวันหมดเขตนะแล้วก็กิจกรรม ทำนายดวงตานะครับนะเป็น Free Fire นะครับเปิดสำนักแม่หมอรอคิวไอเทมนะครับยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดนะสกิจกรรมนี้มันถึงศุกร์สามวันนะครับมีปืนวันนี้เป็นทางด้านปืนอะไรเนี่ย water นะครับ M M Metal นะครับก็จะเป็นสลับสกานะครับสกาน้ำเลยนะครับก็มหากาพย์ความแรงสุดคุ้มนะครับอันนี้เป็นบัลลังก์สังเวยนะฮะเออคือค่าสังหารคนเสร็จก็คือนั่งท่าบัลลังก์นะครับก็คือนั่งท่านี้ก็คือเป็นประมาณนี้เลยสำหรับท่าทางนี้นะครับนี่เลยนะครับอล็อกคือแบบตกยุคแล้วสมัยนี้เขาต้องใช้มือวาร์ปแล้วท่านผู้ชมดูซิคราวนี้มันไม่ดูไปดูคลิปได้นะครับ โอเคแล้วก็เออเตรียมไปเด็ดศึกอันนี้เป็นยี่สิบห้ากรกฎาคมก็วันเดียวนะผมไม่แน่ใจว่ารับเออรับเลยหรือว่าต้องทำกิจกรรมเสริมนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็กิจกรรมตรงนี้เป็นทางด้านไอกิจกรรมเอ่อเผด็จเผด็จยมโลกนะวันทวงแค้นนะครับก็คือใครที่แบบซื้ออะไรก็สามารถมาตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นประมาณนี้แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้านะครับเป็นทางด้านของผมนะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอกดเชิญเพื่อนสิคือมันกดยังไงอ่ะ ก็คือน่าจะกดได้แล้วนะครับ เพราะว่าสำหรับใครที่เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสหายของผมก็คือมันมีคนดูเข้ามาหนึ่งคนเป็น เอส เอส อะไรเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อของต่างๆ ก็คือสามารถแลกได้ตรงนี้ก็คือเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้สามารถมาเข้ารับชมภารกิจได้ต่างๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับแจกเป็นทางด้านนะครับนะสำหรับเออ อ่าทำไมกดออกไม่ได้อ่าบั๊กอีกแล้ววัยรุ่นดูซี่นะครับ แล้วก็นะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับนะก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าแคนโอโซนก็ทักเฟซผมมาใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ ว่าวิธีการเข้าเข้ายังไงเนาะโอเคนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะแจกสำหรับไอเทมโค้ดไปตรงเขาเรียกว่าตรงคอมเมนต์และก็ใต้ล่างคลิปนี้สำหรับใครที่อยากได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับอยู่เว็บเพย์โซนนะวันนี้ผมก็จะมาสอนสมัครสอนเติม point นะครับแล้วก็สุ่มรางวัลต่างๆนะครับในการรับเพชรหรือว่าปั๊มเพชร Free Fire แบบสุดคุ้มนะครับมหาความคุ้มเลยนะครับแล้วก็สำหรับนี้ผมก็จะมาสอนสมัครในการเข้าสู่ระบบก็คือจะกดตรงซ้ายบนนี้นะครับแล้วก็สามารถล็อกอินผู้ใช้หรือว่ารหัสผ่านได้แล้วก็ล็อกอินใน Facebook นะครับสามารถเข้าได้เลยประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับกดตรงนี้เลยนะครับนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับกดเสร็จก็จะเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับโอเคแล้วก็กดปิดไปนะครับจากนั้นนะครับแล้วก็จะมาเออเขาเรียกว่าสอนเติม point นะครับว่าสอนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะสำหรับการเติมเงินหรือว่าเติม point สำหรับ True Money Wallet นะครับนะก็คือสามารถเติมได้เลยนะครับสำหรับช่องทางตรงนี้นะครับก็คือกดไปที่เออเขาเรียกว่า True Money Wallet นะก็จะเป็นบัตรเงินสดมี True Money Wallet ต่างๆเลยแล้วก็มีธนาคารมีพร้อมเพย์อะไรประมาณนี้ก็คือผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับก็เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า ห้าก็จะเป็นเบอร์ True Money Wallet ของพี่พลเนชนาสำหรับเจ้าของเว็บ Payzone นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเติมอะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับนะก็จะเป็นสลับเลขอ้างอิงก็จะอยู่ตรงใบเสร็จนะก็สามารถมาเติมได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็คือสามารถกรอกเลขอ้างอิงตรงนี้เลยนะครับกรอกเสร็จก็จะเป็นประมาณแบบเขาเรียกว่าเลขอ้างอิงนะก็คือสามารถใส่ได้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวขออนุญาตเติมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเติมแป๊บหนึ่งนะครับคนดูดูซี่นะครับไปไปนี่นะครับนะก็เป็นทางด้านเออเรียกว่าเลขอ้างอิงนะเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กรอกเลยนะครับนะก็คือกรอกไปเลยนะครับปึ๊บ อ่ากรอกไปเลยนะครับนะที่เป็นเลขอิงตะกี้นี้นะครับก็คือสามารถกรอกไปได้เลยนะครับแล้วก็กรอกไปเรื่อยๆนะครับกดยืนยันข้อมูลนะครับปึ๊บอ่าเราตรวจสอบนะครับกดเสร็จก็จะรอตรวจสอบข้อมูลนะครับหรือว่ารอสักครู่นะครับก็คือโปรดยืนยันเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปผมจะมาสอนการเอ่อเรียกว่าเติมเงินมือถือนะครับแบบง่ายๆสุดคุ้มหาความคุ้มเลยนะครับก็จะสอนนะครับในการเติมมือถือแบบง่ายๆนะครับกดไปที่หน้าแรกแล้วก็มันจะมีการเติมเงินมือถือตรงตรงนี้นะครับแล้วก็มี เอ เอส ดี Tag to Move นะครับ My สี่ จี ฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นด้านเครือข่ายมือถือแป๊บหนึ่งนะครับเลือกเป็นด้าน เอ เอส เนาะ โอเคนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะครับใส่ปุ๊บอ่า โอเคนะครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ก็คือจะเลือกจำนวนเงินนะครับ ว่าเอาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มี สิบ บาท ยี่สิบ อะไรประมาณนี้ก็คือใครที่อยากสุ่มก็ประมาณนี้นะครับนะก็คือกดเขาเรียกว่าเป็นหน้ายืนยันตัวตนตรงนี้นะครับ ก็ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติหรือว่า เอ ไอ ก็คือกดยืนยันทางรายการรอสักครู่ประมาณ สามถึงสี่ วินี่แหละเงินก็จะเข้าเลยนะครับสำหรับเป็นหน้าเงินในเขาเรียกว่าในบัญชีเนาะโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มนะครับนะสุ่มเป็นหน้าเออเขาเรียกว่าวงล้อนะครับ แบบมหากาพย์ความคุ้มเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับนะก็เป็นเออของมาใหม่นะสำหรับการสุ่มเพราะว่าผมไปลองสุ่มแล้วคือมันบั๊กนะครั้งนั้นผมไม่แน่ใจ ก็จะมาลองทำคลิปในคลิปนี้นะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับนะก็ขอกรอก UID ผู้เล่นแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับหนึ่งสี่หกสามสี่สองแปดสามสามสี่กรอกไปเรียบร้อยกดเข้าสู่ระบบปั๊บโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ เอส เค นัท คิว นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็เออสำหรับใครที่อยากจะสุ่มก็สามารถสุ่มได้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวขอกดไปเลยนะครับสำหรับเออครั้งแรกว่ามันจะได้หรือเปล่ามีเพชรมีเขาเรียกว่าเป็น point ต่างๆเลย ปึ๊บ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 อ่ายังไงครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ดูซี่สองเครดิตนะยังดีนะชมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับปึ๊บอ่า ตัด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 อ่ายังไงครับลูกนี้ครับยังไง เฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อย diamond ทุกชมดูซีสำหรับใครที่อยากปั๊มเพชรนะสามารถมาสุ่มในเว็บ Playzone นะครับนะสามารถมาสุ่มได้เลยนะครับสำหรับเว็บ Playzone ก็สามารถเอ่อดูของรางวัลได้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เข้ามาแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย diamond นะครับ